มา เอาละครับเนาะ วันนี้ครับผม ยำคอหมู ไม่ใช่ ยำลิ้นหมูนะครับนี่เนาะ ดูครับผม จะยำลิ้นหมูแบบสูตรผมเนาะ สูตรคนโบราณผมดู ลิ้นหมูเขาย่างกันด้วยครับ ยำลิ้นหมูย่างนี่เนาะ สุดยอดนะครับ ดู ดูครับ สุดยอดครับ ยำลิ้นหมูย่างมาครับ อันดับแรกมา ซอยคอหมูที่เราเตรียมไว้ครับเนาะ สุดยอดเลยครับ ดูครับ สุดยอดครับ ชิมนะครับ อร่อยครับ บ่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ ช่วงนี้เคี้ยวก็บ่ดีครับเนาะ เคี้ยวก็บ่ค่อยดีครับ พอทำได้ครับ อร่อยครับนี่ครับ ย่างมาร้อนๆ นะครับ เดี๋ยวยำให้ดูว่าเมนูนี้เนาะ ใครคงจะบ่เคยทำในการเมนูนี้ครับ ยำคอหมูครับ ดูครับ อร่อยครับ ยำลิ้นหมู เดี๋ยวคอหมู ยำลิ้นหมูครับเนาะ ครับ เด็ดๆ เลยวันนี้ สูตรเด็ดครับ เจอกับครัวคนโบราณเท่าไหร่ครับวันนี้ครับเนาะ ลิ้นหมูมาซื้อมาเจ้าเลยครับเนี่ย นะครับ อร่อยครับ อร่อย ลิ้นแต๊ๆ ครับดูครับ ลิ้นแต๊ๆ นะครับ อร่อยครับ จะได้กิ๋นมันนะครับ ตั๋วนึ่งก็มีลิ้นเดียวนะครับเนาะ ก็จะได้กิ๋นครับ เหมาะครับ อร่อยครับ มาครับเนาะ ผมจะทำก๋านยำแล้วครับผม แล้วก็ใส่เห็ดนะครับเนาะนี่ ใส่เห็ดนะครับ ดู ใส่เห็ดเลยครับ มาครับ ดูก๋านยำครับ นี่ แกงส้มครับ แกงส้มนี่หั่นต้องเหมือนเปิ้นครับ เอารูปเนี้ยครับ ใส่แกงส้มไปนะครับเนาะ สูตรใครก็สูตรใครสิครับ ดูหั่นมะเขือส้มไป ก่อยๆ ทำไปครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับผม หอมหัวใหญ่ครับผม หอมหัวใหญ่เนาะ นี่ ใส่หอมหัวใหญ่ไปเลยครับ สุดยอดนะครับนี่ หอมใหญ่นี่ก็ซอยไปเลยครับ ต้องซอยหนาล่ำอะ บางๆ บางๆ นะครับเนาะ ดา ครับผม ดูครับ บี้ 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 มันออกสักหน่อยนะครับเนาะ แต่สุดยอดครับ ผักชีฝรั่งครับผม ผักปอมเปอร์เนาะ บ้านผมเรียกว่าผักปอมเปอร์ครับผม แน่ ปอมเปอร์ใส่ไปเลย นี่รสชาติจะหอมมันหน่อยนะครับเนาะ นะครับ ครับผม นี่ผมจะใส่กู้อย่างละ ขาดบ่ได้ครับ ผมชอบใส่ ถ้าสูตรผมมีจะไคร้เนาะครับเนาะ ใส่ตะไคร้ไปเลยครับ ใส่ตะไคร้มันจะอร่อยไปหมดอย่างนะครับ หอมไปหมดอย่างครับเนาะ ใส่ตะไคร้ไปเลยครับ ใส่ไปเลย แน่ นี่ครับ มะนาวเนาะ มะนาวใส่ไปครับ นี่ มะนาวเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะ นี่เราก็เตรียมไว้แล้ว มาดูส่วนผสมผมครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วว่ะ พริกป่นนะครับผม คนให้เข้ากันก่อนนะครับเนาะ ดูครับ ดู ดูครับ สุดยอดเลยครับนี่ จะได้แล้วครับ ส้มๆ นี่ครับผม ใส่คอ ลิ้นหมูที่เราเตรียมไว้ครับ ดูครับ ดูครับ ลิ้นหมูที่เราเตรียมไว้ ดูครับ ดู ดูนะครับ ลิ้นหมูที่เราเตรียมไว้ครับ ดูครับ โอ้โห สุดยอดครับ หอมฉุยครับ อร่อยครับนี่ครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ ขาดบ่ได้เนาะ ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วนี่ประจ๋ำต้องใส่ครับผม ของอร่อยอยู่ตี้ข้าวคั่วนะครับ นี่ครับผม มันอร่อยจริงๆ แม่ครับดู หอมข้าวคั่วนะครับ หอม หอมมากนะครับ ข้าวคั่วเนาะ เมนูนี่บ่แพงเนาะ แค่ 50-60 บาทประมาณนะครับผม บ่ถึง 100 ครับเนาะ นะครับ ขอจิ้มสักกำนะครับ ครับผม มากิ๋นข้าวกั๋นนะครับเนาะ เจอครับวันนี้ครับ มาแปลกหน่อยนะวันนี้เนาะ แบบยำลิ้นหมูเนาะ กับข้าวญี่ปุ่นครับผม ดูครับ โอ้โห ดูข้าวญี่ปุ่นครับ โอ้โห วันนี้พิสดารหน่อยนะ กิ๋นข้าวญี่ปุ่นครับนี่เนาะ กิ๋นผ่อสักเตื้อแล้วมันลำก่อยกะ รสชาติเป๋นจะใดเนาะ มันจะเฮากิ๋นกะซูชินะ มันจะหวานๆ เนาะ แต่ลองกิ๋นแบบนี้ครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ครับ ดู ครับ อร่อยครับ นะ ลิ้นหมูอร่อยฮะ อร่อยครับผม ฮ้อนครับ ร้อนมากครับเนาะ สุดยอดครับเนาะ เผ็ดพร้อมครับดู เผ็ด มาครับ ปี้น้องกิ๋นเด้อ ข้าวครับผม มาอร่อยเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วมันหอม ข้าวญี่ปุ่นครับ สุดยอด หลายอย่างเฮ็ดกันแล้วครับ ครับ เดี๋ยว น่ากินครับ ครับ ใส่เห็ดครับ อร่อยมากมายตรงนี้ ลิ้นหมูมันก็บ่ได้เหนียวขนาดไหนครับ บ่ได้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปทำกับข้าวแปลกๆ ให้ผ่อครับ อาจจะบ่มีสาระเนาะ ไปเลยพอครับ อยากไปเลยเนาะ แต่ก็กินได้ครับ กินได้ เอาเนาะครับเนาะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ ทำงานนะผม ขอบคุณครับ